สรุปสถานการณ์ตลาด Crypto การกลับมาของ Bitcoin ที่แตะถึง หนึ่งร้อยสิบ เค หลังจากการยืนยันจากทรัมป์เกี่ยวกับการพบหารือกับสี จิ้นผิง ที่เกาหลีใต้ในช่วงปลายเดือนนี้ Bitcoin ที่เคยถูกขายทิ้งเพราะความกังวลในตลาดได้กลับมาอย่างแรง และแตะถึงราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หลังจากประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันว่าจะเข้าร่วมการประชุม APEC ในปลายเดือนนี้ และมีการพบหารือกับประธานาธิบดีสี จิ้นผิงของจีน ในสัมภาษณ์กับ Fox News ทรัมป์กล่าวว่า เราจะไปเกาหลีใต้ และพบกับประธานาธิบดีสี และผู้นำอื่น ๆ ที่มีความแข็งแกร่ง และมีเรื่องราวชีวิตที่น่าทึ่ง มันเหมือนบทหนังที่เราจะได้เข้าไปร่วมกัน ทรัมป์ยังเพิ่มเติมว่าเขาคิดว่าจะได้ดีกับจีน ถ้ามีการต่อรองที่ยุติธรรมสำหรับทุกฝ่าย ก่อนหน้านี้ทรัมป์ได้ระบุว่าไม่มีเหตุผลที่จะพบกับสี จิ้นผิง แต่การยืนยันนี้ได้ทำให้ตลาด Crypto ปรับตัวขึ้นอย่างแรง ทำให้มูลค่าเหรียญ Altcoin บางตัวกลับมาจากการลงล่างที่สุดของตลาด หลังจากข่าวดังกล่าวการเปลี่ยนแปลงของตลาด Crypto ได้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ Bitcoin ปรับตัวขึ้นเฉียดแตะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ และเพิ่มขึ้นไปที่จุดสูงสุด ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ หนึ่งแสนเก้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ก่อนที่จะปรับตัวลงมาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์ ณ ขณะที่รายงาน Altcoin อื่นๆ ก็ได้ปรับตัวขึ้นเช่นกันทำให้มูลค่าตลาดรวมของตลาด Crypto ปรับตัวขึ้นอย่างสม่ำเสมอดัชนี Fear Greed จาก Alternative dot me ก็อยู่ในระดับ กลัว ที่ ยี่สิบเก้า คะแนน แต่ที่นี้มีความคิดเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับการกลับมาของ Bitcoin และการพบหารือระหว่างทรัมป์และสี จิ้นผิงมีบางคนเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตลาด Crypto แต่บางคนก็มองว่ามันเป็นการเพิ่มความไม่แน่นอนในตลาด คุณคิดยังไงกับการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณเชื่อว่ามันจะมีผลต่อตลาด Crypto อย่างไร มีความคิดเห็นอะไรก็มาแชร์กันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ